สวัสดีจ้า วันนี้ช่างซ่อมผ้าจะมา ใส่ปกเชิ้ตนะคะ กับใส่ข้อมือแขนเชิ้ตนะคะ ก็คือมีลูกค้านะคะ เอาเสื้อมาสองตัวนะคะ สองตัวสองสี ก็ให้ถอดปกจากตัวหนึ่งมาใส่อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ก็ลองทำดูเนาะ นี่เราเลาะออกแล้วนะคะ เลาะออกจากอีกตัวหนึ่งแล้วนะ ปกเชิ้ตเราได้มาแล้วนะคะ เราก็ต้องหากึ่งกลางก่อนนะคะ ด้วยการจับ มุมปกนะคะให้เท่ากัน แล้วก็มาที่ กลางหลังนี่นะคะ กลางคอหลัง แล้วก็ขีดไว้นะคะ ขีดไว้ หาตำแหน่งแล้วขีดไว้นะ เสร็จแล้วเราก็มาหาที่ตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อก็จับคอหน้านะคะ เท่ากัน แล้วก็จับไหล่ตรงกัน ไหล่ตรงนี้นะคะ ก็ไล่ไปที่คอหลัง แล้วก็ขีดไว้นะคะ ลูกค้าก็ช่างคิดหางานมาให้ทำเนาะ งานซ่อมผ้ามันมีหลากหลายนะคะ เพื่อนๆ ถ้าทำแล้วก็ ถ้าทำได้ก็แบบ เก่งละ ทำได้หมดทุกอย่างแหละนะ ลูกค้าช่างคิดมาให้ แล้วก็จับนะคะ จับตัวเสื้อขึ้น ด้านถูกขึ้นนะคะ แล้วก็เอาปกมาใส่เลย ปกนี้เราก็ เย็บตามเดิมเขาแหละ ที่เราเลาะออกนะ เช็ค เช็คปกก่อนนะคะ ว่าเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ ช่างก็เคยตัวที่ว่าเออจะเข้าเลยเนาะ ลืมว่าทำให้เพื่อนๆดู เราเอาปกที่เราติดไว้มาใส่เช็คดูก่อนนะคะ เนี่ยจับตัวเสื้อฐาน สาบหน้า จับฐานคอเสื้อนะคะ ลองเช็คดูนะคะ ดึงยืดมา เกือบเข้าไม่ได้นะคะ เนี่ยปกเกือบเล็กกว่านะ แต่ต้องใช้ผ่อนผ้าเอานะคะ แต่ถ้าตัวเสื้อใหญ่กว่านี้ก็ต้องหาวิธีแหละ จับมาก็ เย็บเลยนะคะ เหมือนตรงเส้นเดิมเขาอะค่ะ ประมาณหนึ่งตีนผีนะ เปิดนะคะ เปิด เปิดนี้ออกนะคะ แล้วก็เย็บลงร่องเดิม ลงร่องเดิมที่เขาเย็บมา ผ่อนตัวเสื้อผ่อนตัวเสื้อเข้าเข้าไปที่จักรนะคะดึงปกนิดหน่อยนะคะดึงมาหาตัวเราปก แล้วก็จับตรงที่เราติ๊กไว้นี่นะคะให้มันตรงกับกึ่งกลางคอที่เราขีบไว้นะ ถ้ามาถึงตรงนี้นะถ้าตัวเสื้อ ถ้าตัวเสื้อเขา ใหญ่กว่าเขาก็จะเลยปกมาไกลนะคะแต่ถ้าเขา อ่าไม่ใหญ่กว่าหรือว่าเท่ากันเนี่ยเขาก็จะใกล้เคียงกันนะคะเราก็จะใช้มือเราเนี่ย ผ่อนไปผ่อนมานิดหน่อยนะกับผ้าสองชิ้นนะคะ อ่าอันนี้เท่ากันนะคะ ปกเขาเท่ากันนะ เสื้อตัวนี้รู้สึกลูกค้าจะซื้อมาจากอะไรยูนิโคหรืออะไรสักอย่างนะ ซื้อมาสองตัวแล้วให้มาสลับสีปก แล้วเราก็เช็คดูอีกทีนะคะว่าปลายปกเนี่ยเขา เขาจะล้ำกันหรือเปล่านะคะถ้ามันล้ำกันเนี่ยเราต้องผ่อนตัวเสื้อนะคะ ถ้าปกยื่นมาก็ต้องผ่อนปกเข้าไปดึงดึงตัวเสื้อนะคะ มันจะมีอยู่สองอย่างอะ ถ้าปกเลยมาเยอะมันก็ไม่สวยแต่ถ้าปกไม่ถึงก็ไม่สวยเหมือนกันนะคะ เนี่ยดูตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ เสร็จแล้วมาเช็คดูนะคะ เช็คดูว่าเลยมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วเราก็วนเลยนะคะ จับเนื้อผ้ายัดเข้าไปให้สุดๆนะคะ ให้ให้ ฐานปกที่เราพับไว้เนี่ยตรงกับเส้นที่เราเย็บ ตรงนี้ก็ ตรงมุมฐานปกเนี่ยตรงสาบเนี่ยนะเราก็ใช้ เหล็ก หนีบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้มือบางทีมันใหญ่กว่ามือมันมือเราเข้าไม่ได้เนาะ เนี่ยตรงเนี้ย จับยัดเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราใช้มือจับเนี่ยมันไม่ถนัดต้องใช้ปากคีบนะคะ ปกเชิ้ตเนี่ยถ้าคนเข้าไม่เก่งก็ก็ยากเหมือนกันนะ ไม่ไม่ง่ายนะ ตอนที่เราจะจะแต่งตรงมุมนี้นะคะเราต้องปักเข็มไว้ก่อนนะคะ ปักเข็มไว้ก่อนแล้วก็จับ จับสะจับฐานปกให้อยู่บน บนอะไรบนเส้นด้ายนะคะ ให้อยู่ตรงเส้นด้ายพอดี เวลาในขณะที่เราเย็บเส้นด้ายมานี่นะคะ เราจะต้องดึงตัวเสื้อนะคะดึงตัวเสื้อเข้ามาหาตัวเรานะคะ เข้าปกเชิ้ตเขาไม่ขีบนะคะเขาไม่ขีบนะเขาเย็บเล็กๆแล้วก็ดึงมาเลยนะคะ เขาไม่ขีบรอบ ผ้าข้างล่างนะ ตอนเราจะยก ตีนผีทุกครั้งเราจะต้องปักเข็มก่อนนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ด้าน ด้านอะไร ด้านที่ปกมาทับเนี่ย ด้านอะไร อะไรไม่รู้ พูดไม่ถูก อันนี้คือด้านในคอนะคะ เนี่ย ด้านคอใน ด้านคอในนะคะ อันนี้ก็วิธีสลับปกก็เสร็จนะคะ ทีนี้ก็จะมาใส่แขนนะคะ ใส่แขนเนี่ยจะไม่เย็บก่อนละ จะอมเลยนะคะ จะอมเลย เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะว่าขอบแขนเขาเข้ากันได้เปล่า เขาต้องมีจีบหน่อยนึงนะ กระดุมคืออยู่ด้านไหนอ่ะ กระดุมอยู่ด้านไหน กระดุมอยู่ด้าน ล่างนะ กระดุมต้องอยู่ด้านชิ้นล่าง เราก็หาตัวนี้มาอมเลยนะคะ พับจีบนิดนึงตามเดิมนะคะ เดี๋ยวเขาใส่กันไม่ได้ อันนี้เป็นตอนแรกของเขานี่คือเขาเย็บก่อนครั้งหนึ่งนะ เขาเย็บก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ พลิกมาคิ้ว แต่เราไม่ได้เย็บเนาะ เราอมเลยนะ งานซ่อมงานแก้เราสามารถที่จะพลิกแพลงได้นะคะ แต่ว่าในการพลิกแพลงนั้นนะมันก็ต้องทำให้ลักษณะดูคล้ายเหมือนเดิมนะคะ มีตกด้วย มีตกด้วยเราก็ซ่อมนะคะ เช็คดูว่าเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเราเข้าเส้นเดิมเขาว่ามันเท่านะคะ มันเท่าอยู่แล้ว เนี่ย ก็เท่ากันใช่ไหมคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ จับยัดเข้าไป จับยัดเข้าไปนะคะ ถ้าสังเกตดูนะคะ เราจะไม่ได้พับจีบ ล็อกจีบไว้นะ เราจะพับตอนที่เรา เข้าแขนนี่แหละ เพราะว่าถ้าเราล็อกไว้บางทีเราไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่เท่ากันอ่ะ ก็ต้องล็อกอีกนะ ทำ ก็เลย เข้าขอบไป พับจีบนะ เวลาจะถึงรอยจีบเขาก็พับ ทำไมเราถึงทำโดยที่ ไม่เนานะคะ มันเนาไม่ได้นะคะ เชิ้ตอะ แต่ถ้าเรารีดขอบข้อมือไว้แล้ว เราจะรู้ว่า อ่า เรายื่นนิดนึงนะคะ เวลาเราเย็บไปนะ มันจะไม่ตก ไม่ตกนะ แต่อันนี้ เขารีดมาแล้ว เขารีดมาแล้ว มีรอยมาแล้ว เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะคะ ใช้มือสัมผัสเอาก็รู้ค่ะเนี่ย แต่ถามว่ามีพลาดไหม ตกล่องไหม มี มีตกล่องนะคะ ทำเนี่ย เราก็ซ่อมไป แก้ไป เดินอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากไม่ค่อยมีนะ ส่วนมากไม่ค่อยมี เนี่ย ส่วนมากมันไม่ค่อยมีนะ จับมาใส่ปุ๊บก็ได้เลย เสร็จแล้วจ้า วิธี สลับปกเชิ้ตสลับข้อ ข้อมือนะ มันไม่ยากหรอกนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ มือใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ช่างซ่อมผ้าจ้า